ปุ้ยรู้จักพี่ไหมปุ้ยเอ้ยขวางทางพี่ได้เหรอโดนตบซะละสมน้ำหน้านะพี่ปุ้ยเนี่ยตบน้ำหน้าพี่ปุ้ยเนี่ยสมน้ำหนาไม่รู้จักพี่เสือใหญ่ซะแล้วโดนตบเนาะ ที่ตบให้อนะ่ะเนาะเออมันไม่รู้เรื่องงอนเดินหนีเพิบๆพบพบแล้วอนะจะไปไหนเนี่ยอืมออจะเข้าบ้านอีกแล้วเสือใหญ่จะเข้าบ้านอีกแล้วโอ้ยเป็นคีค่าต้องไปเปิดประตูให้ท่านเนาะท่านจะเข้าบ้านแล้วครับอื้อหือ าต้องเปิดประตูให้เนาะเอาโอ้โหพี่ข้าต้องเปิดประตูให้ท่านจะเข้าจะออกท่านไปละท่านไปละไปไกลละกินอีกละไปหาถ้วยชามอีกละ